คิชฌกูฏ จันทบุรี สรรพคุณ สูดดม บรรเทาอาการวิงเวียนศีรษะ หน้ามืด คล้ายจะเป็นลม ทาแก้ปวดเมื่อย บวม เคล็ดขัดยอก ฟกช้ำ แก้พิษ แมลงสัตว์กัดต่อย นวดคลายกล้าม น้ำมันหอมสมุนไพร เสลดพังพอน พระพุทธบาทเขาคิชฌกูฏ จันทบุรี สรรพคุณ สูดดม แก้ลม หอมเย็นสดชื่น แก้พิษ แมลงสัตว์กัดต่อย บรรเทาอาการปวดบวม เคล็ดขัดยอก ฟกช้ำ น้ำมันหอมสมุน
ถึงความกตัญญูกตเวทิตา เพื่อจะยกย่องเกียรติของหลวงพ่อท่าน ให้เป็นที่ประจักษ์ของสังคมตลอดไป สำหรับ ท่านที่มีศรัทธาจะร่วมบุญสร้างมณฑปเกียรติหลวงพ่อเขียนก็จะมีเหรียญ12 ราศีของหลวงพ่อเขียน มีขนาดนี้ แล้วก็มีอีกรุ่นหนึ่ง ขนาดนี้เป็น ให้เราทั้งหลายได้เป็นที่ระลึกในการมาร่วมบุญในการครั้งนี้และครั้งต่อไป
โด่งดังทั้งในที่ลับและในที่แจ้ง ตัวนี้ก็คือเป็นลักษณะรูปเหรียญหลวงปู่สวง ทุกเหรียญ ก็จะมี จีวรหลวงปู่ ติด อยู่ด้านหลังเหรียญด้วย ครบรอบ 16 ปีฉลองมณฑปปราสาทหลวงปู่สวง ซึ่งได้สร้างขึ้นมาด้วย มวลสารที่ดีมาก และก็จำนวนจำกัด หลวงปู่สวง ได้ละสังขารแล้ว 16 ปี รวม 16 ปี 5,000 5,844 วัน การสร้างเหรียญ รุ่น ครบรอบ16 ปีนี้ จึงสร้างจำนวน 5,844 องค์ สำหรับมวลสารที่ นำมาสร้าง 1. พญาเหล็กเพชรดำ พญาเหล็กเพชรดำนี้เป็นธาตุ ของความเข้มแข็ง ที่ สามารถเอาชนะอุปสรรคทั้งปวงได้ 2. เหล็กไหลวัชรธาตุ 3. เหล็กไหลช่อ ทิพย์เงินยวง เหล็กไหลนี้เป็น แร่ธาตุกายสิทธิ์ 4. กำไลเทวรูปที่ทำจากสำริด นำมาจากประเทศกัมพูชา 5. กระดิ่งช้าง
ก็พระครูธรรมสรคุณนั้น
เป็นศาสตร์ของโบราณ
ได้บุญเต็มที่ทั้งสองฝ่าย
ที่เอามาหลอมรวม
ที่ว่าได้บุญเต็มที่ทั้งสองฝ่ายในญาติโยมทั้งหลายเพราะอะไรจึงว่าอย่างนั้นงานไหนมีเทศที่ใดมีบรรยายที่ใดมีการพูด ที่นั่นต้องมีคนฟังและคนพูดกับคนฟังต้องสามัคคีกัน ไม่ถึงขนาดปรองดองก็ได้แต่สามัคคีกัน สามัคคีกันยังไง คนเทศก็ต้องตั้งใจเทศ คนฟังก็ต้องตั้งใจฟัง ถ้าเกิดคนเทศตั้งใจเทศคนฟังคุยกันอันนี้ก็ไม่ประสบผลสำเร็จ คนฟังตั้งใจฟังแต่คนเทศก็เทศวกวนไปวนมาอยู่นั่นฟังไม่รู้เรื่องการฟังธรรมะวันนั้นก็ไม่เกิดประโยชน์เพราะฉะนั้นเราทั้งสองฝ่าย ต้องสามัคคีกันคือคนเทศก็ตั้งใจเทศให้ฉะฉานเสียงดังและน้อมนำธรรมะของพระพุทธเจ้ามาเผยแผ่ คนฟังก็ตั้งใจฟังไม่คุยกันแล้วก็ไม่พยายามส่งจิตออกไปในที่อื่นอย่างนี้จะเกิดคุณเกิดประโยชน์จากการฟังเทศที่ไหนเนี่ยมักจะกลัวเหตุการณ์ปรากฏอยู่3อย่าง พระนักเทศจะกลัววันนี้อาตมาไม่กลัว แล้วโยมที่นั่งฟังอยู่ที่นี่มากแล้วทุกคนตั้งใจฟังไม่ว่าจะเป็นเจ้าภาพไม่ว่าจะเป็นเจ้าภาพร่วมแล้วพุทธศาสนิกชนตั้งใจฟัง แล้วน่าเทศมากๆด้วยเพราะคนตั้งใจฟังแต่ถ้าคุยกันไปคุยกันมาเนี่ยพระเทศก็ไม่อยากเทศคนฟังที่เขาตั้งใจและอีกข้างๆนั่งคุยกันก็ไม่อยากฟังเพราะฉะนั้นจึงเกิดความพร้อมมูล แต่ที่ว่าพระท่านกลัว3อย่างเนี่ยกลัวอะไรบ้างญาติโยมทราบไหม 1พระที่ไปเทศงานใดๆก็ตามพอขึ้นไปบนศาลาแล้ว ท่านจะกลัวไมค์หอน พอขึ้นตอนเขาเรียกว่าตอนเตรียมตอนทดลองเนี่ย ดีไปหมดแต่พอตอนเอาจริงเข้าเริ่มหอนแล้วหอนจนปวดหูปวดแก้วหูนี่พระท่านจะกลัวมากเพราะฉะนั้นข้อต้นท่านกลัวไมค์หอน ข้อที่สอง ขึ้นไปบนศาลาพอพระเริ่มขยับจะเทศข้างล่างศาลาหมาเริ่มเห่า นี่เริ่มกลัวหมาเห่าพระเริ่มเทศหมามันก็เริ่มเห่านี่กลัวประการที่สองกลัวประการที่สามนี่กลัวมากคือกลัวโยมคุยกัน อันนี้กลัวมากๆแต่มาที่นี่ทุกคนตั้งจิตเป็นกัลยาณจิตเพราะจะอุทิศถวายบุญกุศลแด่พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูธรรมสรคุณเขียน ขนฺธสโร อดีตเจ้าอาวาส วัดกระทิง
น้ำมันหม่องสมุนไพร108พระพุทธบาทเขาคิชฌกูฏจันทบุรีสรรพคุณสูดดมบรรเทาอาการวิงเวียนศีรษะหน้ามืดคล้ายจะเป็นลมทาแก้ปวดเมื่อยบวมเคล็ดขัดยอกฟกช้ำแก้พิษแมลงสัตว์กัดต่อยนวดคลายกล้ามเนื้อกล้ามเนื้ออักเสบเส้นเอ็นตึงเส้นเลือดขอดกับน้ำมันหม่องสมุนไพร108พระพุทธบาทเขาคิชฌกูฏสนใจติดต่อได้ที่ น้ำมันหอมสมุนไพรเสลดพังพรพระพุทธบาทเขาคิชฌกูฏจันทบุรีสรรพคุณสูดดมแก้ลมหอมเย็นสดชื่นแก้พิษแมลงสัตว์กัดต่อยบรรเทาอาการปวดบวมเคล็ดขัดยอกฟกช้ำน้ำมันหอมสมุนไพรเสลดพังพรพระพุทธบาทเขาคิชฌกูฏสนใจติดต่อได้
รับข่าวสารเรื่องที่ท่านต้องการรู้วิธีไหว้ให้ได้รับความสำเร็จเป็นอย่างไรศักดิ์สิทธิ์อย่างไร ทำไมมีคนมามากมาย ทำไมคนเราถึงต้องไปเขาคิชฌกูฏที่ถูกต้อง เราจะไหว้อย่างไร ไหว้รอยพระพุทธบาท เพื่ออะไรผ้าแดงมีอะไรคนไปกราบไหว้ทำไมต้องเขียน นมัสการรอยพุทธบาทเทพเจ้าแห่งเขาคิชฌกูฏเพื่อสิริมงคล สร้างบุญบารมีให้กับชีวิตสมัครสมาชิกรับข่าวสารผ่านมือถือสมัครบริการฟรี
เรียกว่าเป็นผู้มีอายุยืน หลักคำสอนในทางพระพุทธศาสนาก็สอนว่าความตายมีสองอย่าง อย่างที่หนึ่งเรียกว่ามรณกาล อย่างที่สองเรียกว่าอมรณกาล มรณกาลหมายถึง ถึงเวลา ที่จะต้องตาย อายุไข บุญกุศล เหตุปัจจัยและแม้กระทั่งเซลล์ต่างๆในร่างกายสลายไปหมดไม่สามารถที่จะเจริญเติบโตต่อไปอีกได้นี้เรียกว่ามรณกาลฝืนยังไงก็ฝืนไม่ได้ แต่อีกประการหนึ่งฝืนได้คืออมรณกาลอันนี้หลีกเลี่ยงได้ หลีกเลี่ยงอย่างไรคือตั้งอยู่ในความไม่ประมาทพยายามรักษาสุขภาพกายสุขภาพจิตและพยายามคิดอ่านทำงานประกอบกิจต่างๆอันตั้งอยู่ในความไม่ประมาท เมื่อเจ็บไข้ได้ป่วยแต่น้อยๆก็รีบขวนขวายรักษาหาอยู่หายามารับประทานเสียอย่างนี้เนี่ยจะพอพยายามที่จะยืดเวลาไม่ให้อมรณกาลมาครอบงำเราได้ แล้วบางครั้งญาติโยมทั้งหลายเราจะเห็นไหมว่า บางคนประสบอุบัติเหตุเสียตั้งแต่อายุยังน้อยขับมอเตอร์ไซค์ ไปพลาดพลั้งเบรกมีปัญหาชนเสาไฟฟ้าถึงแก่การเสียชีวิตทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้บางท่านคิดว่า สงสัยว่าไอ้หลานเราไอ้คนที่มันกำลังประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตเนี่ยสงสัยว่ามันเป็นเจเพศอายุ25มันเลยต้องมีอันเป็นไปนี่เป็นความคิดหรือ ท่านทั้งหลายอาจจะคิดลึกไปกว่านั้นอีกว่า หรือว่ามันไปผ่านต้นไม้ใหญ่แล้วไม่ได้บีบแตร หรือว่ามันไปผ่านศาลเจ้าพ่อเจ้าแม่เจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าท่งเจ้าท่าแล้วไม่ได้บีบแตรรถเลยประสบอุบัติเหตุนี้เป็นความคิดที่ส่วนใหญ่ก็คิดอย่างนั้น แต่ถ้าคิดในหลักพระพุทธศาสนา ลองดูเถิดว่า เราเนี่ยเวลาเกิดอะไรขึ้นมักมองปัจจัยนอกตัวก่อนไม่ยอมโทษตัวเอง เช่นว่า คนที่ประสบอุบัติเหตุเนี่ย เขาดื่มเหล้าไปไหม เขามีสติสมบูรณ์ไหม ก่อนออกรถออกรา เขาได้ตรวจน้ำมัน ตรวจหัวเทียน ตรวจโซ่ ตรวจเบรก ครบถ้วนบริบูรณ์หรือไม่ สิ่งต่างๆเหล่านี้เราท่านทั้งหลายปล่อยปละละเลย เพราะเห็นว่ามันไม่จำเป็น แล้วเมื่อเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันขึ้น เราก็มาโทษว่า สงสัยจะเป็นข่าวเคราะห์ สงสัยจะราหูเสวยอายุ สงสัยจะศุกร์เข้าเสาร์แทรก ศพโยมศพพระญาติโยมทั้งหลาย ได้บุญทั้งนั้น แล้วก็เป็นความดีงามทั้งนั้น แต่มีคนบางกลุ่ม อาจจะเข้าใจผิดหรือเปล่าไม่แน่ใจ และยังเป็นความเข้าใจอยู่ ณ ปัจจุบันนี้ว่า ถ้าเป็นแผลแล้วไปงานศพไม่ได้ มีคนถามอาตมาเหมือนกันว่า แผลกับงานศพเนี่ยมันชงกันยังไงบอกไม่ถูก ถ้าเป็นแผลแล้วไปงานศพมันจะลุกลามไปใหญ่โตไม่หาย มีงานหนึ่งเขาให้อาตมาภาพ เป็นพิธีกรซึ่งเป็นงานผู้ใหญ่ เหมือนกับท่านเจ้าคุณพระศรีศาสนโมลี ให้เกียรติ ถวายเกียรติพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูธรรมสรคุณ มาเป็นโฆษกในงานนี้ เป็นพิธีกรในงานนี้ ธรรมดาท่านเป็นเจ้าฟ้าเจ้าคุณเนี่ย ท่านก็ไม่ทำหน้าที่โฆษกอีกแล้ว แต่เพราะบุญญาธิการ บารมีในพระเดชพระคุณหลวงพ่อผู้ถึงมรณภาพ เป็นที่เคารพยกย่องเชิดชูของคณะสงฆ์จังหวัดจันทบุรีเป็นอย่างยิ่ง พระที่มียศมีตำแหน่งปกครองสูง
น้ำมันหม่องสมุนไพร 108 พระพุทธบาทเขาคิชฌกูฏ จันทบุรี สรรพคุณ สูดดม บรรเทาอาการวิงเวียนศีรษะ หน้ามืด คล้ายจะเป็นลม ทาแก้ปวดเมื่อย บวม เคล็ดขัดยอก ฟกช้ำ แก้พิษ แมลงสัตว์กัดต่อย นวดคลายกล้ามเนื้อ กล้ามเนื้ออักเสบ เส้นเอ็นตึง เส้นเลือดขอด กับน้ำมันหม่องสมุนไพร 108 พระพุทธบาทเขาคิชฌกูฏ สนใจติดต่อได้ที่ น้ำมันหอมสมุนไพร เสลดพังพอน พระพุทธบาทเขาคิชฌกูฏ จันทบุรี สรรพคุณ สูดดม แก้ลม หอมเย็นสดชื่น แก้พิษ แมลงสัตว์กัดต่อย บรรเทาอาการปวดบวม เคล็ดขัดยอก ฟกช้ำ น้ำมันหอมสมุนไพรเสลดพังพอน พระพุทธบาทเขาคิชฌกูฏ สนใจติดต่อได้
รับข่าวสารเรื่องที่ท่านต้องการรู้วิธีไหว้ให้ได้รับความสำเร็จเป็นอย่างไรศักดิ์สิทธิ์อย่างไร ทำไมมีคนมามากมาย ทำไมคนเราถึงต้องไปเขาคิชฌกูฏที่ถูกต้อง เราจะไหว้อย่างไร ไหว้รอยพระพุทธบาท เพื่ออะไรผ้าแดงมีอะไรคนไปกราบไหว้ทำไมต้องเขียน นมัสการรอยพุทธบาทเทพเจ้าแห่งเขาคิชฌกูฏเพื่อสิริมงคล สร้างบุญบารมีให้กับชีวิตสมัครสมาชิกรับข่าวสารผ่านมือถือสมัครบริการฟรี
ดังนั้นหลักแห่งการควรระลึก โบราณท่านสอนว่าควรระลึกในสี่สถานด้วยกัน อาตมาภาพ ทราบ ระบือชื่อเสียงเลื่องลือนามในพระเดชพระคุณหลวงพ่อมาเป็นเวลานาน แล้วคนทั่วๆไปไม่เฉพาะจังหวัดจันทร์เท่านั้นไม่ใช่พระสงฆ์เท่านั้นไม่ใช่ภาครัฐเท่านั้นไม่ใช่ภาคเอกชนเท่านั้น ทั่วทุกภาคส่วน ต่างได้รับการสงเคราะห์ส่งเสริมและไมตรีจิตเมตตาธรรมจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูธรรมสรคุณเขียนขันธสโรกระจายไปทั่วประเทศไทยก็ว่าได้ ดังนั้นสิ่งซึ่งควรระลึกนึกถึงท่านควรระลึกในสี่สถานด้วยกัน 1. ระลึกถึงคน 2. ระลึกถึงคำ 3. ระลึกถึงคุณธรรม และ 4 ก็คือระลึกถึงตัวพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ซึ่งประดิษฐานร่างของท่านอยู่ในโลงที่ลูกศิษย์ บรรจงวิจิตรจัดอย่างงดงามสมเกียรติเต็มกำลังเท่าที่สามารถจะทำได้ ว่าพระเดชพระคุณหลวงพ่อนั้น สมัยยังมีชีวิตอยู่ เป็นพระเถระ ที่มีเมตตาธรรมไมตรีจิตแล้วตัวท่านไม่ถือองค์ เป็นพระที่อ่อนน้อมถ่อมตนต่อผู้ใหญ่ เรียกว่าเหมือนฟ้าส่งท่านมาเกิดเพื่อเกื้อกูลสังคมฉันใดก็ฉันนั้น ญาติโยมทั้งหลายคณะสงฆ์จังหวัดจันทบุรีสูญเสียหลวงพ่อไป นับเป็นความสูญเสียที่ยิ่งใหญ่ แต่ ในขณะเดียวกัน คณะสงฆ์จังหวัดจันทบุรีก็ไว้เมื่อสมัยดำรงตำแหน่งทั้งตำแหน่งปกครองในส่วนของอำเภอและตำแหน่งเจ้าอาวาส หลวงพ่อสอนไว้อย่างไร ถ้าลูกศิษย์ไม่ประพฤติปฏิบัติตามก็เท่านั้น ถ้าเอาไปประพฤติปฏิบัติของเรา แล้วเราก็นำเอาไปประพฤติปฏิบัติเมื่อว่าด้วยเรื่องของการฟังเทศน์ฟังธรรมก็ตามว่าด้วยเรื่องของการฟังคำสั่งสอนที่ครูบาอาจารย์สอนก็ตามอย่างอาตมาภาพเทศน์วันนี้ก็ตามก็ต้องคำนึงถึงคนฟังว่าคนฟังจะเอาไปปฏิบัติได้ไหมเขาจะฟังออกไหมก็ต้องวิเคราะห์ต้องเทียบเคียงคนฟัง อานิสงส์ของการฟังมีมากแต่โบราณอาจารย์ ได้กำหนดว่าลักษณะของคนฟังเนี่ยมันมีอยู่5อย่างโยม ลักษณะของคนฟังเนี่ยมันมีอยู่5อย่าง อย่างที่หนึ่ง ฟังเล่น อย่างที่สอง ฟังลอง อย่างที่สาม ฟังเอาเรื่อง อย่างที่สี่ฟังหาเพราะฟังที่วัดนั้นไม่พูดอย่างนี้นี่มาฟังวัดนี้พูดอีกอย่างหนึ่งคนเนี่ยนะญาติโยมทั้งหลายถ้าจะว่าเนี่ยเขาหาเรื่องว่าได้ทุกเรื่อง มีครั้งหนึ่ง มีโยมที่เป็นคณะเป็นพระที่ขลังศักดิ์สิทธิ์เนี่ยหลวงพ่อทำโบสถ์ทำอะไรสวยมากพระประธานก็สวยแต่ถ้าคนจะตินะก็ติได้ทุกเรื่องสมมุติว่าเห็นองค์พระปิดทองคำแท้สวยก็บอกว่าเหลืองสวยนะ พระพักตร์ก็สวยพระเกศมาลาก็สวยพระกันก็ยาวสวย แก้มสวยองค์ทั้งองค์สวยสวยไปหมดทุกอย่าง แม่แต่เสียอย่างเดียวนะผู้ของพระพุทธเจ้าที่เขาไม่ให้สวดในบ้านมีไหมหลวงพ่อตอบให้ผมฟังหน่อยหลวงพ่อแกเป็นพระที่เป็นเจ้าวาดใหม่แกก็ ไม่เคยครูบาอาจารย์ก็ไม่เคยสอนว่ามนต์ไหนสวดไม่ได้หรอกแต่ว่าเดี๋ยวจะมาตอบให้ที่หลวงพ่อตอบไม่ได้ก็เพราะว่า เขาห้ามไม่ให้ตอบในบ้าน นี่ รอดไปครั้งหนึ่ง รอดไปครั้งหนึ่งนี่ท่านตั้งเลขาเอง เรื่องเหล่านี้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายเชื่อไหมว่ามันจะไม่ค่อยเกิดขึ้นเองหรอก มันจะเกิดจากการค่อยๆเก็บสะสมปฏิภาณไหวพริบอันเกิดจากการฟัง เพราะฉะนั้นญาติโยมมาฟังเทศน์เนี่ยมีประโยชน์นะญาติโยมทั้งหลาย เพราะฉะนั้นต้องเลือกเอาอันเดียวคือฟังเอาเรื่อง
108 พระพุทธบาทเขาคิชฌกูฏจันทบุรี
อย่าเลือกฟังไม่รู้เรื่อง
สรรพคุณ สูดดม
เพราะฟังไม่รู้
บรรเทาอาการวิงเวียนศีรษะ หน้ามืด คล้ายจะเป็นลม ทาแก้ปวดเมื่อย บวม เคล็ดขัดยอก ฟกช้ำ แก้พิษ แมลงสัตว์กัดต่อย นวดคลายกล้ามเนื้อ กล้ามเนื้ออักเสบ เส้นเอ็นตึง เส้นเลือดขอด กับน้ำมันหม่องสมุนไพร 108 พระพุทธบาทเขาคิชฌกูฏ สนใจติดต่อได้ที่ น้ำมันหอมสมุนไพร เสลดพังพร พระพุทธบาทเขาคิชฌกูฏ จันทบุรี สรรพคุณ สูดดม แก้ลม หอมเย็นสดชื่น แก้พิษ แมลงสัตว์กัดต่อย บรรเทาอาการปวดบวม เคล็ดขัดยอก ฟกช้ำ น้ำมันหอมสมุนไพรเสลดพังพร พระพุทธบาทเขาคิชฌกูฏ สนใจติดต่อได้
รับข่าวสารเรื่องที่ท่านต้องการรู้ วิธีว่า